โอป่า
เออ
สอนภาษาอีสานหน่อยเด้
เอาสอนจั่งใด
เว้าไง
เว้า อยากรู้หยัง
เอา <laughs> ก็บอกให้ สอนภาษา
เออ
อืม
บักฮุ่ง
บักฮงคืออะไร
มะละกอ
มะละกอ
อืม
อืม
บักพร้าว
บักพร้าว บักอะไรล่ะ
ก็คือมะพร้าว
มะพร้าว
<laughs> เอาภาษาอีสานเขาเอิ้นบักพร้าวเนาะ
บักเผา
เออ
แล้ว
แล้วภาษาไทย
บักใช่ล่ะ
มะพร้าว
บักใช่ คืออะไร
มะพร้าวไง
บักใช่พูดถึงแบบบักใช่
บักไช <laughs> บักไชก็ตัวกูนี่ไง
เหรอ ก็บักเหมือนกันนึกว่าเป็นอะไรอย่างอื่นแล้วอะไรอีกสอนดีๆหน่อยคนไม่พูดไม่เป็น
โอ้ อืม บักเขือ
บักเขือ
เออ เขาเอิ้นบักเขือนี่แหละ
เหรออืมบักเขือ
เออ มะเขือ
มะเขือ
อืม
แล้วมะเขือมะเขือพ่วงล่ะภาษาอีสาน
มะเขือพวงเขาเอิ้นบักแข้ง
บักบักแช่ง
อืมบักแข้ง
บักแข้งหรือบักแช่ง
บักแข้ง
บัก แข้งอื
อืมแข้ง
ม
แล้วก็
อะไรอีกแล้วอะไรอีก อยากจะรู้ภาษาพื้นบ้านเราอืม
พื้นบ้านเออถามว่าไปหยัง
ไปยะไปยัง
อืมไปอะไรถ้าภาษาไทยนะ
อืม ไปอะไรโอเคสอนอีก
มาแต่ไส
มาแต่ไส
เออก็ถามว่ามาแต่ไหน
มาจากไหน
เออ
เออพูดให้ชัดหน่อย
อืมแล้วก็ มีอะไรอีกล่ะ
อ๋อ ยัง กินข้าว
กินข้าวก็กินข้าว
กินเขาอืม
อืมกินข้าวไป
นึกว่ากินเขาหัวควายหัวอะไรนั่น
ไม่กินข้าว
กินเขา
อืม แล้ววันนี้ ย่าง
ย่าง
แล้วก็เดินนี่แหละ
เดิน
อืมย่าง
ยังอืมเป็นยัง
ย่าง
เป็นยัง
อืม
เป็นยังอย่างอื่นใช่ไหม
ย่างเนี่ยก็คือเดินนี่แหละเอ
อืม
อย่างมาแต่ไส
ยังมาแต่ไส
เออเดินมาจากไหน
เดินมาจากไหน
เออ
อืมแล้วก็
แล้วก็อะไรอีกล่ะ ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
อืม
แล้ว ความรักล่ะก็ว่าไง
ความฮักอ้ายฮักเจ้า
ไอายหักเจ้า
อืม
อืม จริงบ่
เออ เออจริงอยู่
จริงอยู่
<laughs>
แน่แน่ใจนะ
แน่ใจเอาใครสอนใคร
แน่อยู่ <laughs>
<laughs> ใครสอนใคร